อยากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์แบบ 100% ทำไมต้องใช้เครื่อง Auto Exchange ตัวนี้นะครับสำหรับรถเกียร์อัตโนมัติทุกรุ่นนะครับผมเกียร์เขาจะมีหลายส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูก torque converter นะครับห้องเกียร์สมองเกียร์นะครับ แล้วก็ตัว oil เกียร์เองนะครับผมรถบางรุ่นนะครับ ใช้ น้ำมันเกียร์มาระบายความร้อนใต้หม้อน้ำนะครับ จะมีสายวิ่งมาตรงหม้อน้ำเพื่อระบายความร้อนเกียร์แล้วส่งกลับไปที่เกียร์อีกทีหนึ่งนะครับฉะนั้นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์แบบธรรมดาไม่สามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ได้ทั้งหมด 100%นะครับจะเปลี่ยนได้ประมาณ 30%เท่านั้นนะครับสังเกตได้ว่าถ้าใช้ตัว Auto Exchange ตัวนี้นะครับช่างจะเติมน้ำมันเกียร์ของใหม่เข้าไปในเครื่องนะครับผมและมีสาย2เส้นต่อเข้าไปกับรถนะครับ1เส้นจะดันน้ำมันใหม่เข้าไปอีก1เส้นจะดูดน้ำมันเก่าออกมานะครับอันนี้คือจะเอาน้ำมันเกียร์ตัวใหม่นะครับเข้าไปแทนที่น้ำมันเกียร์ตัวเก่าทั้งระบบเลย ไม่ว่าจะอยู่ในลูก torque converter เอง หรือว่าตัวสมองเกียร์เอง หรือว่าตัว oil เกียร์หรือว่าใต้ตัวฐานหม้อน้ำนะครับที่น้ำมันเกียร์วิ่งทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับช่างจะใช้น้ำมันเกียร์ตัวนี้เติมเข้าไปในเครื่องออโต้ตัวนี้นะครับผมก่อนที่ทำการแลกเปลี่ยนน้ำมันนะครับช่างจะเป็นการฟอกเกียร์ก่อน การฟอกเกียร์ก็จะเอาน้ำมันเกียร์เดิมของรถนะครับ เข้ามาตัวนี้จะมีกรองอยู่ครับกรองเอาสิ่งสกปรกออกก่อนหนึ่งรอบก่อนที่ทำการเปลี่ยนนะครับ เครื่องตัวนี้ก็สามารถดูได้ครับน้ำมันเกียร์ตัวเก่านะครับ ตัวที่เราเปลี่ยนเข้าไปใหม่แล้วสีแตกต่างกันแค่ไหนนะครับ ผมสำหรับใครที่ใช้รถเกียร์อัตโนมัตินะครับ ทุกรุ่นนะครับ แนะนำให้ทำอย่างนี้ทุก 100,000 กิโลนะครับผมใครมีเวลานะครับหรือว่ามีงบผมอยากแนะนำให้เปลี่ยนตั้งแต่4กิโลแรกเลยนะครับถ้าสมมติว่าเราฟลัชชิ่งตั้งแต่แรก อายุการใช้งานของเกียร์ก็จะยืดอายุการใช้งานออกไปได้เยอะกว่านะครับผมนะครับ100,000 กิโลทำสักครั้งนึงครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์แบบ 100% ด้วยเครื่อง Auto Exchange ตัวนี้ครับ